ใครที่กำลังมองหา Toyota Yaris มือ 2 ไว้ใช้งานนะคะ ปีใหม่ไมล์น้อยฟังก์ชันครบคัดมาให้แล้วเด็ดๆ 1 คันค่ะ Toyota Yaris 1.2 Premium ปี 2023 นะคะ คันนี้ไมล์เพียงแค่ 25,000 โลเท่านั้น เดี๋ยวไปชมรายละเอียดกันเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับฟางเพชรยนต์ค่ะ ที่สาขาเพชรยนต์เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีนะคะ วันนี้ฟางมากับรถ Toyota Yaris 1.2 Premium ปี 2023 ค่ะ คันนี้มาพร้อมกับเลขไมล์ 25,000 โลเท่านั้นนะคะ รายได้ 18,000 บาทขึ้นไปซื้อคนเดียวได้เลยนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ 9,000 บาทเท่านั้นค่ะ ส่วนของรายละเอียดตัวรถนะคะ จะเป็นยังไงเราไปชมกันเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะพี่ๆจะได้เป็นกล้อง 360 องศารอบคันด้วยนะคะ มาพร้อมกับเรดาร์ค่ะ มีเตือนก่อนการชนแล้วเรียบร้อยนะคะ ไฟหน้าได้เป็นไฟหน้า LED โปรเจคเตอร์ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของล้อได้เป็นแม็กอัลลอย two-tone ขอบ 15 ค่ะ แม็กเดิมแท้โรงงานเลย กระจกมองข้างนะคะ ได้สีดำค่ะ ปรับพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวค่ะ ในส่วนของมือจับประตูจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ กระจกด้านข้างค่ะพี่ๆเดิมแท้โรงงานเลยนะคะ มีตาปั๊มแบรนด์สวยๆชัดๆแบบนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดภายในค่ะ ภายในนะคะ หัวน็อตค่ะพี่ๆที่แผงประตูนะคะ หัวน็อตสวยๆไม่มีรอยถูกไขเลยนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับค่ะ การันตีโครงสร้างสวยๆนะคะ คันนี้ไมล์เพียงแค่ 25,000 โลเท่านั้นค่ะ ด้านในนะคะ พี่ๆจะได้เป็นโทนสีดำค่ะ สีดำสวยๆเลยนะคะ เงาๆค่ะ มาดูโครงสร้างนะคะพี่ๆเม็ดอาร์ตกลมๆสวยๆค่ะ การันตีโครงสร้างไม่มีพลิกคว่ำชนหนักหรือว่าจมน้ำมาแน่นอนนะคะ เพจรถปีรถค่ะ ติดอยู่ชัดเจนเลย สวยๆเลยนะคะ แล้วก็หัวน็อตต่างๆนะคะ ไม่มีรอยถูกไขไม่มีขยับแน่นอนค่ะ ในส่วนของรายละเอียดด้านหลังนะคะพี่ๆหัวน็อตที่ ฝาประตูนะคะ สวยๆเลย ไม่มีขยับไม่มีถูกไขเลยค่ะ นี่ให้ดูเลยทุกเสาทุกจุดนะคะ เดิมแท้โรงงานแน่นอนค่ะ เม็ดอาร์ตกลมๆสวยๆแบบนี้นะคะ ด้านในนะคะไม่มีรอยฉีกขาดใดๆเลยเบาะหนังสวยๆตึงๆนะคะ แผงประตูสวยๆเลยค่ะ ในส่วนของรายละเอียดด้านหลังนะคะ มาพร้อมกับไฟท้าย LED ค่ะ แล้วก็ได้เป็นกล้องถอยนะคะ ติดตั้งจากโรงงานโลโก้ตัวอักษรติดอยู่ครบทุกตัวเลย โครงสร้างนะคะ สวยๆเลยคันนี้บอกเลยนะคะ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เดี๋ยวพาชมในส่วนของรายละเอียดภายในนะคะ ภายในมาพร้อมกับถาดรองสัมภาระแล้วเรียบร้อยนะคะคันนี้ เจ้าของเดิมซื้อติดตั้งมาลูกค้าก็คือได้ไปสภาพนี้เลยนะคะ รายละเอียดด้านในนะคะ สวยๆเลยพี่ๆคันนี้นะคะเม็ดอาร์ตเนี่ยกลมๆยังมองเห็นชัดอยู่เลยนะคะ ด้านในไม่แน่ใจว่าพี่ๆเห็นกันหรือเปล่า เม็ดอาร์ตกลมๆสวยๆเลยค่ะ หัวน็อตนะคะนี่ หัวน็อตไม่มีถูกไขไฟท้าย part เดิมโรงงานนะคะ เนี่ยค่ะหัวน็อตสวยๆแบบนี้เลย เลขไมล์ 25,000 โลเท่านั้นนะคะคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 9,000 บาทค่ะรอยเชื่อมรอยซีลต่างๆนะคะพี่ๆเดิมๆเลยไฟท้าย ด้านซ้ายด้านขวานะคะหัวน็อตไม่มีขยับค่ะ กระจกหลัง part เดิมโรงงานนะคะคันนี้มีกล้องถอยให้แล้วเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวมาดูภายในอีกฝั่งหนึ่ง ในส่วนของ นี่เบาะนะคะสีดำสวยๆตึงๆค่ะไม่มีรอยฉีกขาดเลยสภาพสวยสมบูรณ์ใช้งานน้อยมากเลยค่ะ ด้านหลังนี่เหมือนไม่ได้ใช้งานเลยนะคะ เบาะนี่คือแบบไม่มีช้ำเลยแล้วก็ในส่วนของหัวน็อตค่ะ หัวน็อตนี่เดิมๆเลยไม่มีไขแน่นอนนะคะ คันนี้ไม่มีไขแน่นอนเดิมแท้ทุกจุดเลยกระจกเดิมทุกบานนะคะพี่ๆกระจกเดิมทุกบานเลย ด้านใน เดี๋ยวลองนั่งให้ดู คันนี้นะคะกว้างมากฟางสูง165นะคะเหลือเยอะมากเลย คันนี้นะคะเหลือๆเลยเหมาะกับแบบผู้หญิงเนาะใช้งานขับในกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยค่ะประหยัดน้ำมันสุดๆเลยได้เป็นระบบ Engine Start ด้วย นี่ได้เป็นระบบ Engine Start เดี๋ยวลอง Start ให้ดูเลย ทีเดียวติดนะคะ หน้าจอ ขนาด7นิ้วนะคะตัวนี้เลขไมล์ 26,000 ไมล์แท้ไมล์เดิมคันนี้ไม่มีกลับไมล์กองไมล์แน่นอนนะคะพี่ๆพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ เงาเงาสวยๆเลยมาพร้อมหน้าจอนะคะทัชสกรีนขนาด9นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto ไร้สายแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ได้เป็นนี่เลย Air Auto ค่ะ เย็นๆเลยนะคะแล้วก็เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะสภาพสวยสมบูรณ์นะคะทุกอย่างเลยเบาะหนังนะคะตึงๆสวยๆกระจกนะคะแต่งหน้า ซ้ายขวาเลย กระจกไม่มีแตกไม่มีร้าวนะคะ แล้วก็กระจกหลังตัดแสงออโต้แล้วเรียบร้อยเช่นกันค่ะ ไฟ ด้านในได้เป็น LED ด้วยนะคะ สวยๆเลยคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยพี่ๆได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะ ผ่อนถูกด้วยนะคะคันนี้ผ่อนแค่ 9,000 ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยเดี๋ยวมาดูในส่วนของรายละเอียดภายในห้องเครื่องกันบ้าง ในส่วนของห้องเครื่องนะคะบอกเลย เงาเงาสวยๆเลยค่ะพี่ๆคันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ 1,200 นะคะ เครื่องยนต์แห้งๆนะคะไม่มีไหลมีเยิ้มเลยสีมาร์กจากโรงงานยังติดอยู่ชัดเจนอยู่เลยนะคะตามจุดต่างๆไฟหน้า part เดิมโรงงานหัวน็อตไม่มีขยับเลยค่ะ สวยๆเลยคันหน้าไม่มีโคดมีงอนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์ตามเลขไมล์เลยคันนี้ แบตเตอรี่ใช้งานได้ปกตินะคะ ไฟนะคะ part เดิมโรงงานหัวน็อตไม่มีขยับเลย ที่ฝากระโปรงหน้าเช่นกันนะคะ สวยๆเลยสติกเกอร์ ติดอยู่ชัดเจนนะคะ แล้วก็นี่เลยซ้ายขวาเช็คได้เลยนะคะ ตรงเนี้ยถ้าเกิดรถไม่เดิมหรือทำมานะไม่มีแน่นอน รอยปั๊มแบรนด์โตโยต้าก็ติดอยู่นะคะ ชัดเจนเช่นกัน คมๆ สวยๆ เลยพี่ๆ หัวน็อตนะคะ ไม่มีขยับไม่มีถูกไขค่ะ สวยๆ คันนี้ได้เป็นรถมือเดียวนะคะ รถบ้านมือเดียวด้วย คันนี้ได้เป็นรถบ้านมือเดียวด้วยนะคะ เลขไมล์ 25,000 โลเท่านั้น เพิ่งเข้ามาไม่นานนี้เองนะคะสำหรับพี่ๆที่สนใจหรือว่ากำลังมองหารถ Eco Car ไว้ใช้งานนะคะ ปีใหม่ไมล์น้อยนะคะ การันตีโครงสร้างสวยๆ คันนี้warranty ศูนย์ยังอยู่เลยนะคะ เลขไมล์ 26,000 โลเท่านั้น ไมล์น้อยมากๆ คันนี้รายได้ 18,000 บาทขึ้นไปนะคะ ซื้อคนเดียวได้เลย ฟรีดาวน์ผ่อน 9,000 บาทเท่านั้นค่ะ ถ้าพี่ๆสนใจคันนี้นะคะ หรือว่าจะดูเพิ่มเติมของเรามียาริสให้เลือกมากกว่า 30 คันเลย คือมีเยอะมากเลยนะคะ ที่เพชรยนต์ไม่ได้มีแค่คันนี้คันเดียว และทุกคันการันตีโครงสร้างค่ะ ไมล์น้อยมากๆ ถ้าสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้เบอร์ด้านล่างเลยนะคะสำหรับวันนี้ฟางและทีมงานเพชรยนต์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ